สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปดีๆ กับ kbfurniture วันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับสาวสวยเหมือนเดิมนะคะ น้องแอนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากเทปที่แล้วเราคุยกันไปเรื่องของการแต่งบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องแอนพูดกับพี่ว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์
ใช่ค่ะ
แต่พี่โซ่ไม่คิดว่าหนูอ่ะจะซื้อเร็วขนาดนี้ไงไวมากไวมาก
<laughs> เร็วไปเหรอคะ
ไวมาก
เพราะว่าแบบว่าเห็นจากที่แบบว่าพี่ให้ดูว่าเออมันมีอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็แบบสนใจก็เข้าไปดูในเพจของ kbfurniture อีกทีนึงค่ะแล้วก็แบบเออเลือกเลยอันนี้ดูแบบว่าอยากเปลี่ยนพอดีด้วยแล้วก็แบบอยากตกแต่งบ้านใหม่พอดีก็เลยแบบรวดเร็วทันใจนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกเลือกโต๊ะทานข้าวรุ่นนี้
อืมเพราะว่ารุ่นนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยอ่าตัวโต๊ะอะค่ะอยากตอนแรกเลยที่มาอยู่ที่นี่นะคะอยากได้โต๊ะที่เป็นลายหินอ่อนแต่ตอนแรกแล้วแต่ด้วยความที่แบบว่าคุณแม่ก็แบบเอ๊ะหรือแต่แม่ชอบไม้นะเอาไม้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครั้งที่แล้วเรามาคุยก็ก็เป็นโต๊ะไม้
ใช่ค่ะเป็นโต๊ะไม้แล้วก็แบบเออเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากให้บ้านมันดูมีสีสันหรือว่าแบบบางทีลายหินอ่อนมันก็จะดูเหมือนบ้านดูมีความ luxury มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยโอเคเป็นโต๊ะลายหินอ่อนอันนี้แล้วก็ตัวที่นั่งอะค่ะก็เลือกสีน้ำตาลเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ยังมีความเป็นโทนแบบว่าน้ำตาลดำอะไรอย่างเงี้ยให้มันเข้ากับตัวบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ใช่ แล้วอีกอย่างน้องน้องแอนเคยบอกพี่โซ่ว่าเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ที่จะเอามา adapt
ค่ะ
แต่งด้วยกันเนี่ยจะใช้เป็นไม้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราชอบความแบบเป็นธรรมชาติด้วยอะไรด้วยสีมันก็เลย match ไปด้วยกันได้เออฮะ
ใช่ ก็ประมาณนี้ <laughs> ใช่ค่ะ
จะบอกว่าตัวเนี้ยพอเอามาวางตรงเนี้ยค่ะมันมันเจอไฟอ่ะมันสวยมากนะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะเข้ากันพอดีเลย
พอพี่ส้มมาเห็นทีแรกอ่ะ ใช่ใช่มันเข้ากันพอดีกับม่านเมินมันแบบมันดูแบบว่าละมุนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วตัวนี้ตอบโจทย์
<laughs> อืม
ในใจเลย
ตอบโจทย์มากค่ะแล้วก็ด้วยไซส์ที่มันกำลังพอดีกับตัวบ้านเนี่ยค่ะอย่างจริงๆอันเก่าที่เป็นตัวไม้เนี่ยพอมาวางในบ้านมันดูแบบแน่นไปหมดมันใหญ่ไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้กำลังพอดีแล้วก็ตัวเก้าอี้เนี่ยก็ได้มาหกตัวที่บ้านคนเยอะก็โอเคค่ะลงตัวพอดีเลย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่โซอยากให้ฝากถึงคนที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่น้องแอนซื้อกับ เค บี เนี่ยเพราะอะไรอะไรเงี้ยลองเชิญชวนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ได้นะคะก็อ่าใครที่กำลังกำลังหาเฟอร์นิเจอร์หรืออยากตกแต่งบ้านใหม่อะไรนะคะก็ไปที่ kbfurniture ได้เลยเพราะว่าเขามี service บริการหลากหลายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตัวรับส่งเอยหรือว่า
ค่ะ
custom ได้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแอนเองก็ตอนแรกเนี่ยหินอ่อนอันเนี้ยบางบางทีมันจะไม่มีลายอาจจะแบบว่าลายอ่อนกว่านี้แต่เราอยากได้ลายชัดหน่อยก็แบบบอกพี่เขาได้อะไรได้ก็ถือสะดวกมากแล้วก็ส่งเร็วและแอนก็รู้สึกว่า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แข็งแรงวัสดุแบบทนทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมากๆเลยค่ะอย่าลืมไปที่
ค่ะ ค่ะ
kbfurniture กันนะคะ
เค บี ก็แบบดีใจมากน้องแอนอุดหนุนอะไรอย่างงี้นะคะ
เฮ้ย
ทีนี้ท้ายรายการแล้วค่ะ
ค่ะ
ฝากผลงานได้เลย
ได้ค่ะก็สำหรับแอนนะคะตอนนี้ก็มีตัวซีรีส์นะคะชื่อเรื่องว่า Love Area The Series ค่ะแล้วก็ในช่วงมีนานี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าเมนูลับฉบับแก้มยุ้ยค่ะแล้วก็ขอฝากพวกช่องทางการติดตามแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ไอ จี Facebook นะคะก็พิมพ์แอนวรินดาได้เลยค่ะหรือว่าจะ Subscribe YouTube Channel นะคะแอนวรินดา Official ก็ได้ค่ะก็จะมีคลิปพวก vlog ต่างๆเนี้ยค่ะไปปล่อยที่นั่นรวมไปถึงแบบเพลงของตัวเองในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีทำบ้างนิดหน่อยก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องแอนมากๆที่อุดหนุน kbfurniture ด้วย แล้วก็มารีวิวให้ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีมากๆค่ะ
ยังไงโอกาสหน้าเราอาจจะได้เจอกันอีกกับการซื้อเฟอร์นิเจอร์เนาะ
ได้เลย
เป็นไงบ้างคะกับ อี พี นี้นะคะ การรีวิวโต๊ะรับประทานข้าวนะคะ กับน้องแอนนะคะ น่ารักนะคะ และโต๊ะก็สวยเข้ากับบ้านด้วยนะคะ วันนี้ท้ายรายการเหมือนเดิมค่ะ เรามีเสื้อสวยๆมาแจกนะคะ ทั้งหมด สิบ รางวัลนะคะ แค่คุณดูคลิปแชร์แท็กเพื่อน สอง คนนะคะ และแคปมาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ คนละ หนึ่ง ตัวนะคะ พนักงานของเรานะคะ จะสุ่มจับแจกนะคะ ทั้งหมด สิบ รางวัลนะคะ เสื้อเป็นแบบที่โซ่ใส่อยู่นี่เองค่ะ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ หรืออยากจะแนะนำรายการ อยากให้เรารีวิวอะไร หรืออยากให้เราไปสัมภาษณ์ดาราท่านไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวทีมงานเรานะคะ จะค่อยๆเอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ